โอ้ยนี่
อันนี้มันบานเมื่อวานนี้
บานเมื่อวานวะ
ถ้าพอตุ่มๆเนี่ยว่า
โอ้ตุ่มๆนี่สุดยอดเลยสำนี่
ขามัน
โอ้พี่น้อง
เอาเลย
คนสองพาดพี่น้อง
พี่
นี่พี่น้องปุ้ยเนี่ยนี่อืมเห็ดปวกตาบ่จัก <laughs> ใหญ่ปานนี้
ดื้อ
อุ้ยพี่น้องป๊าดงามหลายงามหลาย
เห็ดปวกนะคะเห็ดปวก
ขาใหญ่คักเนาะกำลังตูมือเสานี่นี่พี่น้อง
ทางนู้นเขาว่าท่านหาค่ะ
โอ้ย
ไปเฮ็ดตะกร้าใหม่ก่อน
อืม
เอาอันพวกอันนั้นใส่ถุงขายนั่นก่อน
อ่าพี่น้อง
เอาเบิ่งข้างล่างนี่เนี่ย
อุ้ยพี่น้องเอ้ย